สวัสดีค่ะพี่พุฒค่ะหนีห่าวค่ะ
สวัสดีครั บ你好你好ครับ
พี่พุฒถามถึงคลิปล่าสุดที่อัดเป็นภาษาจีน
ครับก็
แต่ว่า
วันนั้นมีแฟนคลับครับที่เป็นคนจีนแต่ว่าอยู่ที่ไทยมานานมากแล้วแล้วเขาพูดภาษาไทยได้ก็เลยบอกว่า ช่วยสอนเป็นภาษาจีนให้หน่อยเดี๋ยวจะอัดคลิปแล้วก็ไปลงเว้ย
พูดว่าอะไรบ้างคะตอนนั้นจำได้ไหม
ก็บอกว่าเดี๋ยวไว้จะไปกอดสาวๆที่จีน
อ่า
ครับผม
จะไปหรือเปล่าคะเนี่ยหลายคนก็แบบว่าตื่นเต้นมากเขาพูดอย่างนี้
จริงๆตอนนี้อยู่ในช่วงของการ เตรียมตัว อยู่อะไรเงี้ยครับก็ถ้าทุกอย่างลงตัวก็เร็วๆนี้ก็น่าจะได้ไปที่จีนครับ
เตรียมตัวไปถึงไหนอะไรบ้างแล้วครับพี่พุฒ
ครับผมหลักๆก็ เตรียมตัวไปหาสาวจีนนี่แหละครับ
Okay.
ครับผมอย่าลืมมารับกันด้วยนะครับช่วยเกอร์
ภาษาจีนเรียนหรือยัง
ล่าสุดนี่ไปเรียน ร้องเพลง Happy Birthday ภาษาจีนมา
ค่ะ ยังไงคะ
祝你生祝你生日
หรือควายเลย
快乐祝你生日快乐
บอกคร่าวๆได้ว่าเมื่อไหร่
คิดว่าน่าจะภายในปีนี้
อ๋อภายในปีนี้ใช่ไหมคะอ๋อนี่
ครับผมครับผม ถ้าดวงมันจะได้ไปเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนครับครับ
แสดงว่าแฟนๆก็เตรียมตัวรอได้เลย
ครับผม